เธอลองนึกดูนะว่าคนที่มันเป็นพระเอกอะ พระสุดเนี่ยคนที่มันเป็นพระเอกอะแล้วตอนงานไม่มีโควิดไม่มีโควิดไม่มีใครมีงานใช่ปะล่ะ โควิดไม่มีงานแล้วก็ พอเสร็จแล้วตอนนั้นมันก็มีปัญหาเรื่อง คนในวงการที่ไปใส่ร้ายมันอะไรเงี้ย มันก็มีปัญหาตรงนั้นอยู่แล้วก็ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ปล่อยมันก็ไม่ได้สนใจอ่ะ โควิดเหรอกูลุกขึ้นมาขายหมูกรอบทอดไปทอดมา เรียนรู้เพิ่มเติมทอดแล้วก็จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยอาร์ตมีเงินหลายสิบล้านเลยนะ รวยเลยนะหลายสิบล้านเลยนะ แล้ว ถ้าเราจะดูเราก็ดูอู้มันมุมานะไปทุกที่ มุมานะไปทุกที่ ขายของจนกระทั่งรวยเลยอ่ะหมูกรอบรวยแล้วมันแล้วตัวอาร์ตมันก็จะเป็นแบบ สมัยหมูกรอบมันมีมานานแล้วมันมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้คนก็อาจจะมองแบบเรื่องหมูกรอบเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทีนี้พอพระสุดมันออกมาขายหมูกรอบอ่ะมันเป็นเรื่องเป็นราวคุณชายหมูกรอบอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือน มันเป็นจุดประกายทำให้หมูกรอบขายดีทั้งประเทศอ่ะ แล้วเวลามีงานตรงนั้นไปเอง อาร์ตไปยืนขายสับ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 เอง <coughs> แล้วก็ที่มีประเด็นนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยว่าไม่ได้ซื้อหมูกรอบแล้วไม่ได้ถ่ายรูปขอถ่ายรูปไม่ให้อะไรเงี้ย ฉันว่ามันน่าจะเป็น ไม่ใช่หรอกเพราะว่าคนไม่ซื้อก็ถ่ายได้ แต่ทีนี้คนมันอาจจะเยอะอ่ะเธอคนมันอาจจะเยอะจริงๆอ่ะเพราะว่าลองไปดูเวลามันขายหมูกรอบตรงไหนคนไปเรียงคิวซื้อกันเพราะหมูกรอบมันอร่อย จริงๆฉันไปซื้อกินเลย ไปซื้อกินนะน้องมันบอกว่าเอาเลยไม่คิดตังค์ฉันก็ไม่เอาเลย จริงๆฉันจะซื้อแล้วมันบอกตรงนี้กรอบนอกข้างในนุ่มมาก อ้าวทำไมรู้ล่ะหมูส่วนนี้เป็นอย่างนี้ครับมันเรียนรู้หมดเลยว่าหมูส่วนนี้ถ้ามาทำนะข้างในจะนุ่มอันนี้จะเหนียวหน่อยอันนี้จะกรอบๆแต่ว่าไม่ยุ่ยลุยครับปากเหมือนอย่างรุ่นตัวนี้เขาจะรู้หมดเลยอะทอดอะน้ำมันเท่าไหร่ไฟเท่าไหร่อะไรต่ออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้วมัน รู้ไหมว่าสิ่งที่มันได้คือความขยันของมันไง เขาเป็นคนขยันมากเธอ ขยันแล้วสิ่งที่มันตอบแทนความขยันหมั่นเพียรของคนก็คือ นี่ไง มันทำให้มันรวย แล้วรู้ไหมคนมันเป็นพระเอกอะให้มันมานั่งทอดหมูตำน้ำพริกขายบางทีมันไม่สนนะผู้ชายบางคนไม่สนแต่นี่มันทำไงก็ต้องรวยสิตอนนี้ไม่ต้องเล่นละครก็ได้มันรวยมากแต่ถามว่าเล่นไหมมันก็เล่นละครอยู่ แล้วก็วันไหนถ้ามีงานมันไปเองเลยหมูกรอบมันขายดีพี่อาร์ตอะ เจอที่โคราช ก็ใช่ไงเขาเป็นคนน่ารักไง กูขยันหมั่นเพียรน่ารักตรงไหนไปได้เขาก็ไป มันสอนฉันออกกำลังกายด้วยนะแม่ต้องออกท่านี้ท่านี้ร่างกายจะได้แข็งแรงเพราะเขาเป็นคนออกกำลังกายใช่ไหมเขาก็เห็นเราต้วมเตี้ยมนุ่มนิ่มไง หนูยังไม่เคยแต่ลูกๆบอกอร่อยเขาของก็อร่อยคือไม่ใช่เจ้าเดียวอร่อยนะของหมูกรอบในประเทศไทยอร่อยเยอะค่ะอร่อยเยอะแต่ว่าของอาร์ตมันอร่อยไงมันชัดเจนในการ present ไง คนก็ไปรอคิวกันแล้วก็ถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยสนุก พี่อาร์ตอะเป็นคนน่ารัก โอ้ย และเป็นคนน่ารักหล่อ หล่อมาก <laughs> ตัวจริงหล่อมาก เมื่อก่อนมันเล่นหนังโอ้ยหล่อ แล้วคนก็ชอบไปเกาะกระแสมัน จริงมีอยู่ตัวหนึ่งโอ้โหเกาะกระแสอีอาร์ตจนไม่รู้ว่าอาร์ตมันจะเสียหายหรือเปล่าให้ข่าวบ้าๆบอๆไป มันยังไม่เคยออกมาโต้ตอบอะไรเลยแต่มันโมโหนะ ก็มีคนหนึ่งไงอ่างทองค่ะ เกาะกระแสพี่อาร์ตที่หายเลย มีอยู่ตัวหนึ่ง น่าเกลียดมากคนนั้นนะ <coughs> เขาพูดคุยเป็นกันเองไหม พูดจริงนะดาราเนี่ย ก็จะเป็นดาราที่ดีๆที่เขาดังถึงจริงๆเลยนะ ที่เขาดังถึงมาริโอณเดชน์ยาย่า พวกอ้ำพลอย นุ่นอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะเป็นคนน่ารักกันเองจริงๆพวกดาราดังๆก็จะเป็นคนกันเอง แต่อีพวกดาราที่เข้าไปเล่นเรื่องหนึ่งสองเรื่องแล้วตกใจดังคิดว่าตัวเองดังมากไอ้พวกนั้นก็มีไม่ใช่ไม่มี มีก็มีดาราคนหนึ่งอ่ะมันเจอหน้าฉันมันไม่เคยยกมือไหว้ฉันเลยอ่ะ โอ้ นั่งโต๊ะกันมันยังไม่คุยด้วยเลยเราก็พยายามยิ้มมันต้องนั่งโต๊ะคุยกันมันก็ไม่มอง อาจจะเห็นเราเป็นกระเทยแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ไม่คุยเจอกัน 2-3 ครั้งก็ไม่คุยไม่หวัดดีนั่งติดกันก็ไม่คุยไม่หวัดดีด้วย มีไอ้พวกนั้นอะลองสังเกตพวกนั้นอะดังได้ไม่นานและไม่ดังจริง พวกนั้นก็จะยกมือไหว้เฉพาะคนที่มีผลประโยชน์กับเขามันมี ดาราอยู่คนหนึ่งเห็นแก่ตัว มีเอาแต่ผลประโยชน์ถ้าไม่มีผลประโยชน์มันไม่สนใจเลย เลิกคบไปแล้วด้วย <laughs> ไม่คุยด้วยไม่คุยถึง <coughs> มารยาทสังคมทำมือหนูพูดจริงๆนะดาราใหญ่จริงๆนะเขาจะน่ารักหมดเลยนะ เธอรู้ไหมดาราใหญ่ๆเช่นใหญ่ๆเลยนะดาราใหญ่ๆที่เขามาถึงปัจจุบันเนี้ยเล่นละครเล่นหนังมา 300-400 เรื่องเนี่ยหลายคนที่เป็นคนที่ น่ารักนิสัยดีแล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนดังเป็นดาราดังนะ พี่แหม่มจินตลาเนี่ยนิสัยดีมากเธอ พี่แหม่มจินตลาพี่นกสินใจนิสัยดีมาก หลายคนถ้าไม่ได้พูดถึงอย่าตกใจนะพี่แอนทองผสมเนี่ยน่ารักมากแล้วดังๆเหมือนน้องแพนเค้กนี่ขวัญอุสามณีเนี่ยพี่ใหม่ดาวิกาพี่พลอย พี่อ้ามพี่มาริโอพี่ณเดชน์พี่หมากพี่อะไรพวกเนี้ยเขาจะคนที่ดังมากๆแล้วชื่อเสียงเยอะๆเนี่ยพวกนี้เขานิสัยดีมากเลยนะเธอ เขานิสัยดีเขานิสัยเลิศทุกคนน่ะ คนที่ดังๆแบบเนี้ย แต่มันมีคนที่เราใครวะ เอาแว่นขยายไปส่องจ้องหน้าๆยังไม่รู้จักเลยคนนี้เป็นดารา <laughs> ก็มีแบบ เบะปากเบะคอแล้วรู้ไหมจริงๆเขาพูดถึงกันหมด <coughs> เขาพูดถึงกันว่าสมมุติว่าเธอรู้ไหมเวลามันมีอย่างนี้ด้วยนะเวลาเราเล่นละครเนี่ย ถ่ายละครเรื่องเนี้ยถ่ายกับดาราคนนี้คนนี้เนี่ย พออีกค่ายหนึ่งเขาจะเปิดละครเขาก็จะโทรมาถามว่าพี่อ้วนเล่นกับคนนี้เป็นไงมั่งยากไหมยุ่งไหมเหนื่อยไหม มันจะมีอย่างนี้ลองสังเกตดูว่านิสัยไม่ดีอ่ะมันจะถึงกันหมดทั้งวงการไม่ใช่แต่เรานะบางทีเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะเวลาเขาเข้าไปชุมหรือว่าไปทำกองอื่นเขาก็จะพูดถึงกันว่า เหนื่อยมากยุ่งยากเหนื่อยวีนมาสาย ขี้งีนขี้หวุดหวิดอะไรขี้หงุดหงิดมันจะพูดถึงกันแล้วสุดท้ายแล้วคนพวกนั้นก็จะอยู่ในวงการได้สั้นๆแล้วพอมานิสัยดีเสร็จปุ๊บอะแต่ว่าพอไปทำอะไรไม่ดีใส่คนไว้แล้วมันฝังใจไว้แล้วก็มีหนูมีค่ะ มีค่ะ แต่ก็เป็นไม่ได้มีเยอะนะมีเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่เลยดาราจะดีหมด แล้วยิ่งตอนนี้นะยิ่งนิสัยดีกันเยอะตอนเนี้ย ยิ่งตอนนี้นิสัยดีกันเยอะเพราะว่า ไม่มีละครที่จะเล่นแล้วไง มันก็ต้องทำตัวดีๆกับใครต่อใคร มีค่ะบางคนก็ หลงลืม ลืมตัวหลง มีเยอะมีเหมือนกันค่ะมีค่ะมีแล้วก็มีนางเอกคนหนึ่งนะที่ฉันแบบเอ้ยชีวิตนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีละครเล่นก็ไม่ขอเล่นกับนางเอกคนนี้อีกแล้วถึงแล้วว่าจะเป็นตัวเล็กๆกันนะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าคนนี้เล่นฉันก็ไม่เป็นไรผ่านไปเลยขี้เกียจไปอดทน ที่จะต้องเล่นกับคนอย่างนี้อะไรเงี้ย จริงๆมีอยู่คนหนึ่งที่ขอไม่เล่น ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรไม่ดีกับเรานะแต่ว่าเรารู้สึกว่า เรารอ เราไปแล้วเรานั่งรอนานไม่เสร็จสักที บางทีเราไปนั่งรอตั้งแต่8 โมง เที่ยงยังมาไม่ถึงเลยอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เรานั่งรอเราก็ไม่อยากไป เราก็ไม่อยากเล่นด้วยพูดจริงค่ะ มีหมดอะค่ะ กำลังดูใบไม้ที่ปลิดปลิวย้อนหลังโอ้โห พี่ยอดดอยคนดูพี่ยอดดอยเยอะนะเธอ ใครดูพี่ยอดดอยมั่งใบไม้ที่ปลิดปลิวมั่ง ไม่ตรงต่อเวลาใช่ไหมโอ้โหเธอรู้ไหมว่าพวกรุ่นใหญ่ที่อยู่วงการกันมา40-50 ปีเล่นมา200-300 เรื่องอ่ะไม่มีใครไปสายไม่มีใครไปเลทเลยนะ ไม่มีเธอ ไม่มีคนเธอรู้ไหม แม่โยทัศวรรณพี่แหม่มจินตลา รุ่นใหญ่ๆพวกเนี้ย รุ่นใหญ่ๆที่เป็นใครมั่งโอ้โหรู้จักหลายคนนะพี่ต่ายเพ็ญพักอย่างเงี้ย พี่ต่ายเพ็ญพักพวกรุ่นใหญ่ๆที่อยู่มานานๆจริงๆอ่ะ นัด6 โมงนี่ นัด6 โมงตี 5:30ถึงแล้วเธอพวกเนี้ยแล้วไม่มีอิดออดพอมาถึงก็แต่งหน้าทำผมนั่งรอเลยอ่านบททวนบทรอเลย เขาถึงอยู่มาหลายสิบปี เขาเป็นอย่างนี้หนู จริงๆแต่ว่าพอถ้าเกิดว่ามันพี่ตั๊กมยุรานี่มันเป๊ะพอมาถึง7 โมงนี่คือ7 โมงเลยเสร็จแล้วหน้าสวยมาจากบ้านแล้ว เขาถึงอยู่นาน คนที่เป็นคนแบบเนี้ยเขาจะอยู่นาน อยู่นานเพราะ คนกล้าที่จะร่วมงาน เคยมีไปนอนไปนั่งรอถ่ายละครเรื่องหนึ่งอ่ะมันจะต้องเป็นฉากที่แบบเข้ากันหลายคนใช่ปะ คนเนี้ย6 ชั่วโมงมาไม่ถึงกองเลย6 ชั่วโมง เพิ่งขับรถมาแล้วมันถ่ายที่ชานเมือง6 ชั่วโมงยังไม่มา แล้วพอมาถึงนอนในรถยังไม่ลงด้วย ฉันจำได้ว่าน่าจะรอประมาณ 7-8 ชั่วโมง ทีมงานทุกคนรอ 7-8 ชั่วโมง แล้วก็เหมือนเราก็คุยกับโปรดิวเซอร์ว่าอุ๊ยไม่ คนนี้นานมากอะไรเงี้ย เขาบอกก็คงจะแบบเรื่องสุดท้ายกับค่ายเขาอะไรเงี้ย แล้วอย่าลืมนะว่าไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องสุดท้ายกับค่ายเขาเพราะว่าสมมติว่าคนจะวางตัวมันจะรู้จักกันหมดในวงการมันแคบมันจะรู้จักกองนี้คุยกับกองนี้กองนี้ แล้วเขาก็จะถามกันเอ้ยเป็นยังไงมั่งคนนี้เล่นเรื่องนี้เป็นไงมั่งแล้วก็ถ้าเกิดคนนั้นเขาพูดว่าโอ้รอ7 ชั่วโมงไม่มีใครกล้าทำงานด้วย มันก็จบไปไง ชะตาหงกำลังสนุกค่ะโอ้ยจบไปนานแล้วเธอ จบไปนานแล้วเธอจบไปตั้งแต่วันที่12ลืมดูแล้วสิ ใช่ไหมล่ะลืมดูใช่ไหมล่ะ อ๋อดูในแอปอ๋อสนุกใช่ใช่ใช่ สนุกค่ะชะตาหงสนุกเรตติ้งดีค่ะตอนจบเรตติ้งสูงปรี๊ดเลยค่ะ น่าจะเป็นละครที่เรตติ้งดีที่สุดแห่งปีตอนนี้นะของช่องวันมีโอกาสได้เล่นด้วย ชะตาหงกองชะตาหงน่ารักทุกคนค่ะ <laughs> สนุกสนานโอ้โห พอปิดกล้องชะตาหงทุกคนก็แบบไอ้คิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ย มันเวลาเราดูอะไรเนี่ยเราก็ดูข่าวดูนั่นดูนี่อ่ะ เราก็ มองย้อนตัวเองด้วย จริงๆมองย้อนตัวเองอย่างข่าวพี่อาร์ตพศุตม์เนี่ยเราก็ต้องมองว่าพี่อาร์ตเป็นคนขยันมากนะเขาถึงรวยมาก แล้วมองก็มองไปอีกมุมหนึ่งว่า เขียนอะไร กระแสด่าคน ลงโซเชียลมันไม่ดีนะเธอมันสะท้อนกลับตัวอะไรเงี้ยพอเรามองตรงนี้แล้วเราก็ไม่ทำพอดูข่าวเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าไปลงลึก เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องของคนอื่นวนเวียนอยู่ในหัวใจแล้วก็ พอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นพอไปทำงานน่ะ เธอได้ดูข่าวอาร์ตพศุตม์หรือเปล่า ตอนนี้ตอนนั้น เห็นไหมโอ้โหอาร์ตเขาแรงเขาขายหมูกรอบเขาแรงนะเธอเขาแบบนี้เขาแบบนั้นมันเดี๋ยวมันไม่เป็นอันตาทำงาน <laughs> หน้าพี่ใสมากหน้าใสโอ้มีแต่คนทำไมมีแต่คนบอกหน้าฉันสวย หน้าฉันก็หน้าเดิมเดิมนี่เนี่ย เพิ่มทาครีมแค่นั้นเอง ทาครีม ดูแลตัวเอง <coughs> กินนอนเป็นเวลา บางทีก็แหกกฎมาเมื่อคืนก็นอนประมาณตี 1ตี 2อะกลับมาถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนอะ กลับมาแล้วหัวเหนียวมากไปทำงานมาใช่ปะก็เลยแบบมาสระผมกลางคืนอีก สระผมกลางคืนเป่าผมแล้วก็กว่าจะได้นอนตี 2ตี 3นะเมื่อคืนน่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะหนู เดี๋ยวจะลงไปทำค่ะ แกงไก่ใส่มะเขือพวงอยากกิน แกงไก่ใส่มะเขือพวงเผ็ดๆใส่ปลาร้านิดนึงนัวๆ แล้วก็ กินกับข้าวอร่อยอร่อยฉ่ำๆชอบทำกับข้าวกินเองไม่ชอบฟุ่มเฟือยนอกบ้าน ไม่เชื่อว่าหน้าเดิมนะอ๋อหน้าเดิมค่ะหน้าทำค่ะทำศัลยกรรมค่ะหนูไม่ต้องเชื่อค่ะทำศัลยกรรมไม่เคยปิดบังเลยแต่ว่าที่พูดว่าหน้าฉันก็หน้าเดิมก็คือตื่นมาทุกวันก็หน้าแบบนี้แล้วก็ทำศัลยกรรมมาเนี่ย ตั้งแต่วันที่7 เมษา ทำ7 เมษาค่ะ ไม่ได้ปิดบังเลยเธอถ้าเกิดเธอกดติดตามฉันจะรู้ฉันไม่เคยปิดบังเลยทำก็คือทำค่ะทำหน้าค่ะ ขอสูตรแกงเดี๋ยวทำให้ดู ทำหน้าค่ะทำที่โรงพยาบาล W ค่ะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณนะที่บอกว่าสวยขึ้นเยอะ มื้อยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเธอ เดี๋ยวนี้เห็นไหมว่าฉันกินข้าว2 มื้อบางวันมื้อเดียวด้วยซ้ำไปมื้อเนี่ยถ้าสายๆอย่างนี้บางทีก็มื้อเดียว บางทีกินมื้อเดียวไม่ได้กิน2 มื้อวันนี้จะเก็บผ้า วันนี้จะเก็บผ้าจะเอาเสื้อผ้าซักเก็บ เพราะว่าวันที่30อ่ะจะไปเที่ยวทำงานที่เมืองจีน30กับวันที่4เดี๋ยวก่อนลืมมาตังวางตรงนี้เดี๋ยวลืม น้ำตาไหลเป็นไรคะหนูโธ่พี่อ้วนเหรอพี่อ้วนเป็นโรคเป็นตาแห้งอยู่ตอนนี้กำลังดูแลรักษาอยู่ โอ้ยครีมรีเทิร์นหวัดดีน้องนุชค่ะ ปีนี้60 กว่าแล้วนะเธอ หน้าตึงเหมือนคนอายุ30จริงๆเป็นคนผิวดีอยู่แล้วนะทุกคนก็จะเห็นเป็นคนผิวดีแต่ว่าหน้าความมันก็มีความหย่อนยานนะเนาะเลข6จะพุ่งไปเลข7แล้วไง มันก็หย่อนยานแหละแล้วก็เราก็ลงทุนกับตัวเองโดยการทำหน้าเพราะว่าเรายังต้องถ่ายละครเราต้องอยู่หน้าสื่ออยู่ไงมันเหี่ยวย่นหย่อนยานมันก็ดูไม่ดีอ่ะ คนจะจ้างไปถ่ายไหมละครเรื่องหนึ่งได้ บางเรื่องได้เป็นล้านล้านบางเรื่องได้เป็น หลายแสนเงี้ย หนูจ๋า เดี๋ยวปักหมุดอันนี้ให้ ชัวคิมเฮง ห่านพะโล้ที่อร่อยที่สุดในปัตตภีไทยชื่อร้านชัวคิมเฮง เจ้าของร้านเป็นคนนิสัยดีมากชื่อพี่สุรินทร์กราบสวัสดีพี่สุรินทร์ พี่เป็นคนดีมากๆเธอ นิสัยดีมากแล้วก็เธอรู้ไหมว่า <coughs> นี่ชัวคิมเฮงพี่สุรินทร์ เดี๋ยวนะ จะพูดให้ฟังนะวันนั้นน่ะเธอรู้ไหมว่าฉันอยากกินห่านพะโล้ เพราะว่ามันมีคนพาฉันไปกินห่านพะโล้แล้วฉันไม่อร่อย ที่หนึ่งไม่อร่อย ฉันก็เลยขับรถไปหาพี่สุรินทร์ตรงคลองตัน ไปกับ ซุปเปอร์สตาร์ดังคนหนึ่งขับรถไปกันสองสามคนขับรถไปจะไปหาพี่สุรินทร์ ที่ฉั่วคิมเฮงตรงคลองตัน แล้วปรากฏว่าไปหาแล้วก็วนหลายรอบแล้วก็เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงสุดท้ายแล้วเขาไปซื้อตึกอยู่ตรงถนนคู่ขนานเลียบมอเตอร์เวย์ ฉั่วคิมเฮง ฉั่วคิมเฮง บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างข้าวต้มปลาโอ้โหอร่อยมากพี่สุรินทร์เป็นคนเจ้าของเป็นคนนิสัยดีมากเป็นคนน่ารักมากพี่สุรินทร์เจ้าของอยู่ในใจเสมอ จริงแต่ว่าพอ เราแก่แล้วใช่ไหม โอ้ยไหนนะ นี่ใครเนี่ยนี่ลูก น้องเก่งจำได้โธอ่ะปักหมุดก่อนเร็ว ปักหมุดก่อนอ่ะไปกดติดตามน้องเก่งเลยน้องเก่งนี่เป็นลูกชายพี่สุรินทร์น่ารักนิสัยดีมากเป็นคนนิสัยดีทั้งบ้านเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกเลย ไปกดติดตามเลย เธอรู้ไหมห่านพะโล้อร่อยที่สุดในกรุงเทพอยู่ที่นี่ ราคาไม่แพงราคาดีสะอาดเกลี้ยงมากๆ เออจริงๆ เดี๋ยวจะไปกินนะเก่งเก่ง inbox เข้ามาบอกเบอร์หน่อยแล้วหาเบอร์พี่สุรินทร์ไม่เจอ <coughs> วันนั้นโอ้ยฉันไปบนโธ่เอ้ยจะไปกินห่านพะโล้ เออไม่ได้ไปเลย <coughs> โอ้ย น้องจำได้สิอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอกันไปเจอกันค่ะ ห่านพะโล้อร่อยที่สุดคือฉั่วคิมเฮง อ่ะกดปักหมุดไปเลยอยู่ถนนเลียบด่วนมอเตอร์เวย์ไม่ไกลนะ พอออกไปทางรามคำแหงไปแล้วก็พอไปมอเตอร์เวย์แล้วมันจะอยู่ซ้ายมือ ปักหมุดไปเลยฉั่วคิมเฮง60แล้วค่ะ60ไปแก่ๆไกลๆแล้วค่ะ โอ้ยอยากกินเออไปเดี๋ยวต้องไป ฉั่วกิมเฮงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปกดติดตามก่อน ไปกดติดตามก่อน โถ ห่านที่อะไรวะทำหน้าที่นะทำหน้าที่โรงพยาบาล W โรงพยาบาล W ตรงเลียบด่วนเกษตรนวมินทร์นี่เลย เดี๋ยวตามไปกินไปเลยอร่อยจริงโธ อุ้ยมาแล้วเดี๋ยวก่อนกลับมาจากเมืองจีนต้องไปกินดีกว่า สวัสดีทุกคนค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ จะทำแกง จะแกงไก่กิน วันนี้อยาก